ข้อหนึ่ง หรมของ A B และครนของ A B เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดและ สองพันสิบหก ถ้า A เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบสาม แล้ว B เท่ากับเท่าไหร่ เรามาเน้นกันที่โจทย์นี้นะครับ A คูณ B ก็คือสองจำนวนที่โจทย์กำหนดให้นะครับ เท่ากับ หรม คูณด้วยครมนะครับ หรม รู้แล้วมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คูณกับครน คือ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก แล้ว A โจทย์ก็ให้มานะครับก็คือ สี่ร้อยยี่สิบสาม คูณกับ B เท่ากับนี่ครับกลายเป็นสมการนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหาค่า b ได้นั้นเราก็ย้ายข้าง สี่ร้อยยี่สิบสาม ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น จาก สี่ร้อยยี่สิบสาม ที่เคยคูณย้ายไปก็เป็นหาร จะได้ว่า b เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คูณกับ สองพัน สิบหก หารด้วย สี่ร้อยยี่สิบสาม อันนี้ก็ต้อง คูณกันนะครับ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก คูณด้วย หนึ่ง สี่ หนึ่ง คูณหกได้หก หนึ่ง หนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง ได้สอง สี่ หก ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สี่ หนึ่ง เป็นสี่ บวกตัวทดสองเป็นหก สี่ ศูนย์ ได้ศูนย์ สี่ สอง เป็นแปด แล้วก็หนึ่ง ก็จะเป็น หก หนึ่ง ศูนย์ สอง บวกกัน หก ห้า หกบวกหกได้สิบสองใส่สองทดหนึ่ง สองบวกหกทดหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่ แปด แล้วก็สอง ก็จะกลายเป็น สอง แปด สี่ สอง ห้า หก หารด้วย สี่ร้อยยี่สิบสามนะครับ สูตรคูณแม่ สี่ร้อยยี่สิบสาม ใช้เทคนิคแบบนี้นะครับ ท่องสูตรคูณแม่สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ถ้า สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด น่าจะเกินนะครับ เพราะว่าเป็น สี่ร้อยยี่สิบสาม ลอง แม่หกดูนะครับ สี่ร้อยยี่สิบสาม คูณด้วยหก หก สามสิบแปด แปดทดหนึ่ง หก สอง สิบสอง สิบสาม สามทดหนึ่ง หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สอง ห้า สาม แปด ก็จะเป็น สี่ สอง สาม คูณกับ หก นะครับ ได้ สอง ห้า สาม แปด ลบ สิบสอง ลบแปด เหลือ สี่ สี่ถูกยืมไปเหลือ สาม สาม ลบสาม เหลือ ศูนย์ แปด ลบห้า เหลือ สาม สอง ลบสอง เหลือ ศูนย์ ได้ สามร้อยสี่ ชัก ห้า ลงมา เหมือนเดิมนะครับ ท่องสูตรคูณแม่ สี่ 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 อะไรใกล้เคียงกับ สามสิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สอง สอง น่าจะได้ เจ็ด ครับ ก็จะกลายเป็น สี่ สอง สาม คูณกับ เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ทด สอง เจ็ด สอง สิบสี่ บวกทดทดสองเป็น สิบห้า สิบหก ด้วย หก ทด หนึ่ง เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สอง เก้า หก หนึ่ง สี่ สอง สาม เจ็ด เป็น สอง เก้า หก หนึ่ง ลบ ห้า ลบหนึ่ง เหลือ สี่ สิบสี่ ลบหก เหลือ แปด ถูกยืมไปเหลือ เก้า เก้า ลบเก้า เหลือ ศูนย์ สาม ลบ สาม ถูกยืมไปแล้วเหลือ สอง สอง ลบสอง เหลือ ศูนย์ แปด สี่ ชัก หก ลงมา ก็ สี่ สอง สาม แปด สี่ หก สอง ใช่ไหมครับ หก เจ็ด สอง สอง สาม เป็น หก สอง สอง เป็น สี่ แล้วก็ สอง สี่ เป็น แปด ลบเหลือ ศูนย์ ฉะนั้น มีเท่ากับ หก เจ็ด สอง ครับ